ครับเรียนท่าน สุทธิโรจน์ เจริญธนะศักดิ์ ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ประธานคณะกรรมการตรวจการประเมิน ขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุข เก้า ดี ครับสำหรับในวันนี้นะครับ ทางหมู่บ้านโพไซนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางคณะกรรมการ ประเมินติดตามผลนะครับ ในการขับเคลื่อน หมู่บ้าน สันติสุข เก้า ดีนะครับ ในโอกาสนี้ ผมขออนุญาตแนะนำ แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ คณะกรรมการในส่วนต่างๆ ของบ้านโพไซ ดังนี้ ท่านพิสิทธิ์ผาบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระสัง ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระสังท่านรองวิชัยตนุเรือง ท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลกระสัง ท่านธีรชัดคำจร ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองม้านะครับผู้อำนวยการนพนันท์เติมทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลกระสังท่านผอ.รังสรรค์ธัญสิรินนท์ ท่านผอ.กองคลังอบต.กระสังนะครับนางบุษดีบุญชู ท่านรองปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลกระสังท่านพันจ่าเอกธีรวัฒน์จันทสิทธิ์ อาจารย์ทีมการชัยสุวรรณครูกศน.ประจำตำบลกระสัง นายเกรียงไกรชัยเอกหัวหน้าส่วนการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลกระสัง ท่านรองสวปสปอเมืองบุรีรัมย์ร้อยตำรวจโทเข็มทิศบุญนำพานะครับวันนี้ท่านมาเป็นกรรมการแทน นะครับแล้วก็ ในส่วนนะครับของ ผู้นำในกลุ่มองค์กรต่างๆของบ้านโพไซหมู่ที่แปดนะครับก็มี ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับซึ่งมีผม นายสมนึกไม้งามนะครับกำนันตำบลกระสังผู้ใหญ่บ้าน โพไซหมู่ที่แปดนะครับเป็นประธานคณะกรรมการ นายวิเชียรปันกลางนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นกรรมการ นางวาสินีทิพย์อักษร เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นกรรมการและเป็นปลัดหมู่บ้าน อีกหนึ่งตำแหน่งครับท่าน นายวิชัยตนุเรืองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระสังเป็นกรรมการ นางสาวพัชนีภูสมศรีประธานกองทุนหมู่บ้านเป็นกรรมการ นางพันนีคำชัยประธานพัฒนาบทบาทสตรีเป็นกรรมการ นายสวัยสมศรีจันทร์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระสังเป็นกรรมการ นายมนตรีมาลัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกระสังเป็นกรรมการ นายทองแดงศิลาแก้วเป็นกรรมการ นายบุญวงพระจันทร์เป็นกรรมการ นายสุริยันศรีบุญเรืองเป็นกรรมการ นายใสอินทศรี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ นายทองดี กิ่งมาลานะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ นายเสา คำพาพันธ์ปราชญ์หมู่บ้าน นายแก้วเสนาลินผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้แนะนำท่านเกษตรตำบลนะครับ ท่านเกษตรวนิดาสายรัตน์นะครับเกษตรประจำตำบลกระสัง ผู้นำ อาสาพัฒนาชุมชนหมู่ที่แปดนายศักดิ์ชัยปานกลางและเป็นผู้นำอชระดับตำบลด้วย นางธนูสานะครับ นางจำหลักธนูสานะครับเป็นอช บ้านโพไซ ครับบ้านโพไซเองนะครับ ได้ถูกกำหนดให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ เก้า ดีนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านโพไซเองมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนนะครับ มีจำนวนประชากรทั้งหมด หกร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นชาย สามร้อยสิบสอง คน เป็นหญิง สามร้อยสามสิบสาม คนนะครับ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในช่วงฤดูหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมีอาชีพเสริม นะครับนำยามช่วงว่างงานนะครับ ก็จะมีการทอผ้า นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านโพไซ การทอเสื่อกก การปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ในด้านของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็มีการรวมกลุ่มนะครับเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ แล้วก็มีการ ปลูกหมอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ในบ้านโพไซนะครับ แล้วก็ วันนี้ นะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ จากทางท่านประธาน ประเมินนะครับ ในการ ประเมิน